ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงนะ เน้นย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง โดยผมจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้อ่ะไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็สามารถทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็มีข่าวแจ้งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok เพิ่มแล้วนะครับอ่ะก็ไปติดตามไปดูได้ มีจะมีคลิปสั้นลงไว้ตามสไตล์ TikTok นะครับ เป็นคลิปสั้น สองถึงสาม นาทีอ่าส่วนคลิปยาวๆ เนื้อหาเต็มๆ ก็ดูที่ YouTube นี้เช่นเคยตามปกติครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Pick a Card มีไพ่ให้เลือก สาม กองเช่นเคย กองที่ หนึ่ง สีแดงหลวงพ่อทันใจ กองที่ สอง สีเหลือง พระสมเด็จวัดระฆัง และกองที่ สาม สีม่วงหลวงพ่อรวยนะครับผมอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุด แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ วันนี้เราจะไปดูหัวข้ออะไรก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณอ่ะตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ คุณขอมาเราจัดให้นะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้คุณได้ไพ่ ห้าเหรียญ Five of Pentacles อืม ภาวะเหนื่อยยากนะ สี่เหรียญ Four of Pentacles กอดตัวเองแน่นมากเลยคุณหรือเขาเนี่ย เออ Death ไม่ต้องกลัว Death นะครับ Death คือการเปลี่ยนแปลง เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ค่อนข้างชัดเจนละ โอ้ ชัดเจนเลย The Tower ไม่ต้องกลัว Tower คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะ ก่อนที่จะมาดูกันก็ตกลงกันทุกครั้งนะว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมที่ผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณมาเลือกนะครับ การที่คุณมาเลือกนี่ไม่ใช่เลือกบังเอิญนะ และขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะนี่ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ต้องย้ำกันทุกครั้งเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกนะ เพราะว่าช่องเรามีคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นทุกวันเลยต้องขอบคุณมากๆนะครับอ่าคุณกองที่หนึ่งตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบอกเลยว่าเป็นพลังงานของคนที่แทบจะไม่ได้คิดถึงคุณเลยต้องขออนุญาตบอกตามหน้าไพ่ตรงๆนะ ผมไม่ได้พูดเองนะครับว่ากันไปตามหน้าไพ่เลย เออไพ่ทาโร่แต่ละใบมันมีความหมายอยู่ตามหลักสากล ซึ่งเราก็ต้องว่าไปตามนั้น ตีความให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและคำถามที่ถามอยู่ตอนนี้ ตอนนี้คนนี้มีพลังงานของความลำบากยากแค้นเออใช้คำนี้เพื่อให้เห็นภาพตามความห้าเหรียญบางคนอาจจะไม่ได้ลำบากอะไรมากมายเพียงแต่ว่ามีภาระรับผิดชอบเยอะก็ได้ หรือบางคนกำลังลำบากยากจนตามภาพตามความห้าเหรียญนี้ตรงความหมายตรงตรงตัวเลยก็ได้เช่นกัน เออ บางทีไม่ได้ถึงกับยากจนลำบากอะไรมากแต่อาจจะเป็นช่วงเงินฝืดก็ได้ เงินขาดมือก็ได้ภาวะเศรษฐกิจการเงินสะดุดว่างงานตกงานถูกลดเงินเดือนหรือถูกเลิกจ้างในบางคนนะในบางท่านหรือแม้แต่ไอ้ช่วงวิกฤตที่ผ่านมาสถานการณ์โลกที่ผ่านมาถูกพักงานแล้วยังไม่สามารถกลับไปทำงานได้ในบางอาชีพหรือแม้แต่เปลี่ยนอาชีพไปแล้วและความสะดวกสบายหายไปบางคนเคยทำงานเงินเดือนสูงๆรายได้สูงๆมีความจำเป็นต้องปรับตัวไปทำอย่างอื่นตามสภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรายได้ลดลงแต่ภาระไม่ได้ลดลงด้วยแบบนี้ก็ได้เช่นกันทำให้เขาค่อนข้างมีความลำบากทางการเงินตามหน้าไพ่ห้าเหรียญนะครับความลำบากทางการเงินขัดสนมากขัดสนน้อยแล้วแต่ละท่านไม่สามารถตรงกันได้หมดนะครับแล้วแต่เออ และความสี่เหรียญนี่ยิ่งชัดเลยว่าตอนนี้เขาซีเรียสกับเรื่องตัวเองซีเรียสกับปัญหาส่วนตัวมากเขากอดตัวเองแน่นในความหมายของสี่เหรียญถ้าตีตรงๆตามความเป็นสี่เหรียญก็คือบางคนกำลังอยู่ในช่วงที่ตระหนี่ถี่เหนียวเพราะขาดความมั่นคงในเรื่องการเงินเออเราว่าเขาไม่ได้บางคนเขาจำเป็นต้องตระหนี่บางคนเขาจำเป็นต้องเคี่ยวเรื่องการเงินเพราะเขามีทรัพย์สินน้อยลงเออหรือมีรายได้มีเงินแบบเดือนชนเดือนแบบนี้ต้องอยู่อย่างประหยัดอะไรแบบนี้กอดตัวเองแน่นรักตัวเองแน่นบางคนเข้าข่ายตระหนี่ถี่เหนียวไม่พบปะผู้คนไม่สังสรรค์ใดๆต้องเข้าใจเขาว่าเขาไปอยู่ในภาวะแบบนี้นะครับจะมาฟุ่มเฟือยเที่ยวเล่นแบบแต่ก่อนไม่ได้เออแล้วก็อย่างที่ย้ำเสมอว่าไม่สามารถตรงทุกท่านเช่นกันแต่ความห้าเหรียญสี่เหรียญแบบเนี้ย ภาระหนักแน่นอนคนนี้แล้วมันเกี่ยวยังไงที่ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้มันเกี่ยวเพราะว่าคนเราจะมีความรู้สึกต่อกันได้ไม่ว่าจะในแง่ไหนก็แล้วแต่มันควรจะมีจิตใจที่ปลอดโปร่งในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่เขาเครียดอยู่แบบนี้บอกเลยว่าเขาจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับคุณสักเท่าไหร่นะนี่บอกตามตรงเลยนะ ชีวิตเขาค่อนข้างงอนแง่นแล้วก็เสี่ยงต่อการเข้าสู่จุดเปลี่ยนเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อได้เลยถ้าเขาบริหารการเงินไม่ดีบริหารชีวิตไม่ดีมีโอกาสแย่ลงไปกว่านี้ได้อีกหรือแม้แต่เจอเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันกระทันหันใดๆที่สถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ของสภาพสังคมเศรษฐกิจการเมืองอาตาในประเทศต่างประเทศใดๆก็แล้วแต่เท่าที่เราเห็นข่าวอยู่ทุกวันนี้นะอาจจะทำให้ชีวิตเขาดิ่งลงได้อีกต้องทายตามนี้เลยซึ่งอันนี้เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้นอกจากเป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้เรียกว่าดวงเขามาถึงจุดเปลี่ยนอย่างชัดเจน มันไม่สามารถตรงกับทุกท่านแต่ความที่ไพ่ที่เลือกออกมาแบบนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดขึ้นกับทุกท่านมันไม่ใช่ดวงของแต่ละคนนะครับ และเขาจะยังคงต้องต่อสู้อยู่ในภาวะแบบนี้ไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยอาจจะหลายเดือนหรือเป็นปีก็ว่าได้เออเท่าที่ดูโดยรวมจากสภาวะแวดล้อมสภาพเศรษฐกิจสังคมทุกอย่างในบ้านเมืองตอนนี้ต่างประเทศก็ด้วยผมมองในดวงรวมไว้แล้วว่านี่ให้เป็นเกร็ดไว้นิดนึงว่า ถ้าท่านที่ลำบากอยู่ขอให้อดทนอีกนิดเออภายในประมาณหกเดือนอย่างเร็วหรือหนึ่งปีอย่างช้าเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายดีขึ้นแต่ระหว่างนี้จะทำอะไรไปก่อนไปพลางๆก็ คิดดีๆทบทวนดีๆเออ บางท่านอาจจะมีปัญหากันทั้งสองฝั่งเลยเขาก็มีปัญหาคุณก็อาจจะมีปัญหาของคุณแบบนี้ต่างคนต่างต่อสู้ต่างดิ้นรนต่างพยายามใช้ชีวิตกันอยู่สู้ชีวิตกันอยู่แต่ชีวิตมันสู้กลับอะไรแบบนี้ก็ต้องทนนะครับคนเรามันไม่ได้ตกต่ำตลอดไปแล้วก็ไม่ได้สุขสบายตลอดไปมันมีขึ้นมีลงเป็นสัจธรรมนะครับประมาณนี้ถ้าช่วงนี้เหนื่อยก็สู้ให้เต็มที่พักผ่อนเยอะๆประมาณนี้ทุกอย่างมีทางออกทางสว่างจะมาในไม่ช้าเชื่อผม เพียงแต่ตอนนี้ถ้ามาถามเรื่องความรู้สึกที่มีต่อกันนะนะ ต้องบอกตรงๆเลยว่าเขาไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไรกับคุณเพราะแค่เอาตัวรอดก็ยากแล้วแทบจะแย่แล้วนะประมาณนี้นะ ถ้าเขาห่างเหินจากคุณถ้าเป็นคนที่เคยสนิทกันแล้วห่างเหินหรือแม้แต่คนรักที่ดูจะห่างไปเงียบไปขอให้รู้ไว้เลยว่า เขามีภาระอืมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการงานการเงินการใช้ชีวิตส่วนตัวนี่ยังไม่นับเรื่องอื่นๆอีก Death จริงๆกับ Tower เนี่ยยังทายไปได้อีกมากมายถึงเรื่องสุขภาพแต่ผมยังไม่อยากให้มันดูหนักไปกว่านี้เออเพราะฉะนั้นจะเน้นไปที่เรื่องการเงินการงานเขาก่อน แต่ Death เนี่ยจะตีว่าเจ็บป่วยก็ได้หรือดูแลผู้ป่วยก็ได้เออบางคนนอกจากสถานภาพทางการเงินไม่ค่อยดีแล้วอาจจะต้องดูแลญาติพี่น้องดูแลพ่อแม่ที่แก่ชราหรือเจ็บป่วยอีกต่างหากความ Death เนี่ยเออ แล้ว Tower เนี่ยก็ เป็นปัญหาที่ถาโถมเข้ามาแบบไม่คาดฝันก็ได้เออบางทีอยู่ดีๆกำลังจะแก้ปัญหาได้อยู่แล้วปัญหาใหม่แทรกเข้ามาอีกแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณทำได้ตอนนี้คือให้กำลังใจเขาเยอะๆทำหน้าที่ตัวเองไปเป็นกำลังใจให้เขาหรือถ้าคุณสามารถให้ความช่วยเหลือกันได้โดยตรงลองแยบๆถามเขาดูก็ได้ว่ามีอะไรขาดเหลือไหมแต่อย่าไปถามเขาตรงๆประเด็นนะเออเดี๋ยวเขาจะอายเดี๋ยวเขาจะเขินหรือบางคนมีทิฐิเยอะไม่อยากขอความช่วยเหลือใครง่ายๆเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ความช่วยเหลือเขาลองถามอ้อมๆดูเออประมาณนี้แล้วก็ว่ากันว่าจะช่วยกันยังไงแต่พลังงานกองนี้มาแบบนี้มันชัดเจนมากเพราะฉะนั้นกับคำถามนี้ที่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบอกเลยว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับคุณเพราะภาระเขามันหนักเหลือเกินจนแทบไม่มีเวลานึกถึงใครแล้วนะครับแต่เอาจริงๆแล้วขอให้สบายใจได้เลยว่าถ้าเขาเจอภาระหนักส่วนตัวอยู่อย่างเงี้ยแปลว่าเขาก็ยังคงคิดดีกับคุณอยู่ไม่มีเวลาไปคิดวอกแวกเรื่องไหนกับใครหรอกนะครับเพราะฉะนั้นให้คิดในแง่ดีไว้ก่อนว่าตอนนี้เขายังคิดดีกับคุณแน่นอนนะไม่ได้มีโอกาสไปวอกแวกนอกลู่นอกทางที่ไหนหรอกเพราะแค่เอาตัวรอดก็แย่แล้วยากแล้วนะประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งนะครับก็ขอให้ใช้ชีวิตตามปกติเป็นกำลังใจให้เขานะและถ้าแม้คุณเองก็มีปัญหาส่วนตัวคุณด้วยก็ขอให้ค่อยๆทยอยแก้ไปแล้วมันจะดีขึ้นโดยลำดับนะครับเป็นกำลังใจให้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้หัวข้อตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณอ่าน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับคุณขอมาเราจัดให้อ่ะ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ อือ The Chariot เด็กดาบเด็กถือดาบ Page of Swords สองเหรียญ Two of Pentacles เก้าถ้วย Nine of Cups อืมใครกันที่เป็นเก้าถ้วย Temperance โอเคชัดเจนคุณกองที่สองมาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยนะและต้องย้ำทุกครั้งเลยว่าไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับเพราะนี่ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเป็นดวงรวมนะครับที่ผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ท่านมาเลือกแล้วท่านก็มาเลือกการเลือกไพ่ครั้งนี้ไม่ใช่เลือกบังเอิญแต่ก็ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเช่นกันนะครับนะต้องบอกกันทุกครั้งเผื่อท่านที่มาดูเป็นครั้งแรกนะครับเพราะช่องเราคนดูเพิ่มขึ้นทุกวันต้องขอบคุณมากๆเลยนะโอเคคุณกองที่สองมาดูกันเออ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ บอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณ อยู่ห่างกันปะเนี่ยเออคนทางไกลหรือเปล่าเออหรือมีเหตุต้องเดินทางบ่อยๆเออหรือแม้แต่เป็นคนที่ทำอาชีพที่ต้องเดินทางบ่อยๆเออผู้ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งการเดินทางนักเดินทางเออช่างภาพช่างถ่ายทำสารคดีอะไรแบบนี้หรือแอร์โฮสเตสสจ๊วตนักบินอะไรแบบนี้ก็ได้ที่เดินทางเป็นประจำเดินทางเป็นอาชีพก็ได้หรือเซลล์คนค้าคนขายที่ต้องเดินทางพบลูกค้าบ่อยๆก็ได้เช่นกันพลังงานดังกล่าวสามารถเป็นทั้งฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะครับไม่ต้องไปเจาะจงว่าจะต้องเป็นคนใดคนหนึ่งที่แน่ๆคือมีการคิดถึงกันตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบอกว่าคิดถึงมากๆเลยเออคิดถึงอยากมาหาอยากมาเจอมีการเดินทางบ่อยๆแต่ก็คลาดกันทุกทีบางทีอยากมาหาก็ต้องไปทำธุระอื่นมีธุระอื่นแทรกแบบนี้ได้เช่นกัน ชีพจรลงเท้าว่าง่ายๆ แต่คุณเองก็มีเรียกว่าในมุมมองเขาอ่ะคุณมีกำแพงบางอย่างหรือเปล่า ประทานโทษตอนนี้งอนอะไรกันอยู่หรือไม่อย่างไรเออมีความผิดใจกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าขัดแย้งอะไรกันไม่ไม่พูดไม่จากันช่วงนี้หรือเปล่าขออนุญาตนะครับผมทายตามหน้าไพ่นะ เหมือนช่วงนี้คุณตั้งกำแพงเนี่ยตั้งดาบตามนี้เลยเออเขาอยากมาหาคุณอยากมาคุยกับคุณเขาคิดถึงคุณแต่คุณตั้งดาบแบบเนี้ยเออคุณไปงอนอะไรเขาหรือเปล่า หรือว่าหน้าที่การงานของเขาทำให้ต้องพบปะผู้คนเยอะแล้วคุณไปหึงหวงเขาหรือเปล่าขอโทษนะเออบางคนต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะแยะทำให้ดูเหมือนไปสนิทกับคนอื่นมากไปอะไรแบบนี้คุณแอบหวงเขาหรือเปล่าเออ หรือถ้าไม่เกี่ยวกับงานเป็นปัญหาส่วนตัวใบนี้ผมทายได้อย่างเดียวเลยว่าคุณกำลังมีปัญหากันอยู่มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่เออคุณมีทิฐิใส่เขาคุณตั้งดาบใส่เขาประมาณนี้เลย สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้คือ ทำใจเออ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานงานก็ทิ้งไม่ได้คิดถึงก็คิดถึงอยากเจอก็อยากเจอแต่คุณยังตั้งดาบอยู่เออเขายังคง balance ชีวิตต่อไปตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปและพยายามหาเวลาบริหารเวลาว่าจะมาเจอคุณได้เมื่อไหร่จะมาหาคุณได้เมื่อไหร่บางทีติดต่อมาคุณก็ไม่อ่านไม่ตอบหรืออ่านไม่ตอบหรือใดๆก็แล้วแต่มันมีการต่อต้านกันอยู่ลึกๆเนี่ยผมเห็นตามไพ่นะ แล้วก็เนี่ยเก้าถ้วยเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยอันนี้ผมโฟกัสที่คุณ ตัวคุณเองคุณอาจจะยังไม่รู้ตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำว่าคุณต้องการอะไรเออบางครั้งคุณอาจจะมีความคิดแวบๆในหัวว่าแท้ที่จริงแล้วคุณต้องการมีเขาในชีวิตจริงหรือไม่เออคนที่คบนี้อยู่ใช่หรือไม่เออประมาณนี้คุณจะลังเลสงสัยว่าการคบหากับเขาอยู่นี่มันใช่หรือยังมันถูกหรือยังเป็นไปได้ด้วยนะครับทำเป็นเล่นไปนะเออ เพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยจากใบสรุปนะ Temperance เนี่ย บอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันควรจะเป็นไปได้ด้วยดีที่ผ่านมามันก็ดีในระดับหนึ่งไม่ว่าจะกระทบกระทั่งกันบ้างผิดใจกันบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติเออไม่มีใครจะถูกใจกันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติเพียงแต่ว่าบางทีพอกระทบกระทั่งกันดังกล่าวพอเกิดทิฏฐิขึ้นทำให้คุณระแวงสงสัยเกิดความคลางแคลงในใจว่าเฮ้ยหรือความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ถูกต้องวะจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีอะไรแบบนี้คุณคิดแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่เออบางทีคุณเป็นคนที่มีพร้อมนะแต่คุณยังมองสิ่งที่ขาดหายไปทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่เติมเต็มสักทีแบบนี้ก็ได้เช่นกันพานทำให้นึกถึงเขาด้วยว่าเขาจะมาเติมเต็มคุณได้จริงหรือหรือยังไม่ใช่อะไรแบบนี้นี่อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณยังตั้งดาบใส่เขาเออลองทบทวนตัวเองดีๆนะครับ แต่ท้ายที่สุดมันจะดี อย่างน้อยๆก็คือชีวิตของคุณทั้งคู่ยังอยู่ในความสมดุล balance ที่เรียกว่าดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างค่อนข้างสบายๆคุณกองนี้ดีไม่ได้มีปัญหาอื่นๆรุมเร้าบางคนบางพลังงานกองอื่นเขามีปัญหารุมเร้ากันก็ว่ากันไปตามแต่ละคนแต่ละท่านไม่สามารถตรงกันได้หมดแต่ของคุณกองนี้ดีใช้ชีวิตได้ตามปกติชีวิตยังมีความสมดุลสมดุล balance อยู่มากเรียกว่าคุณไม่ได้มีความลำบากใดๆเลยคุณกองที่สองนี้ตรงไม่ตรงอ่าถ้าคุณลำบากมากเลยแต่มาดูกองนี้แปลได้ว่าพลังงานอาจจะไม่ตรงลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองอื่นได้แต่ถ้าคุณสุขสบายดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามีปัญหาความสัมพันธ์กันนิดหน่อยห่างเหินกันบ้างหรือไม่ค่อยได้คุยกันมีทิฐิใส่กันตั้งดาบใส่กันอะไรทำนองนี้ลองรับไว้พิจารณาดูนะครับกับคำทำนายกองนี้ที่ว่าเออเขาตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณมากอยากเจออยากมาหาอยากคุยหรือแม้แต่เขาพยายามชวนคุยก็แล้วแต่คุณยังคงตั้งดาบอยู่อะนะไม่รู้เป็นอะไรเออจะให้เจาะลึกกว่านี้เดี๋ยวก็จะล้ำเส้นส่วนตัวเกินไปผมเป็นนักพยากรณ์ผมมีหน้าที่ดูเท่าที่ดูได้แล้วก็มาเล่าเรื่องให้คุณฟังนะครับประมาณนี้นอกเหนือจากนี้ลึกกว่านี้คุณเท่านั้นที่จะรู้เออจริงๆผมจะเจาะดูก็ได้แต่มันจะล้ำเส้นคุณเกินไปนะครับผมทำแค่นี้พอโดยความเหมาะสมอ่า ก็ตามนี้แหละ เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้เขาคิดดีกับคุณเออเขายังคิดถึงคุณเสมอ อ๋อนึกขึ้นได้อีกอย่างหนึ่งมีบางกรณีผมนึกออกละเป็นบางกรณีของคนที่เคยดีกันแล้วผิดใจกันมีเหตุต้องห่างกันเขาอยากกลับมาง้อคุณก็ได้นี่เป็นอีกเคสที่สองนะครับอีกเคสหนึ่งโอเคประมาณนี้ เคสที่หนึ่งที่กล่าวไปแล้วก็คือเป็นคนที่คบหากันอยู่แต่มีระยะทางมาเกี่ยวข้องมีการเดินทางมาเกี่ยวข้องไม่ค่อยได้เจอกันเขาคิดถึงคุณเขาอยากมาเจอคุณส่วนเคสที่สองคนที่มีปัญหากันอยากกลับมาง้อนี่ประมาณนี้เข้าใจแล้วเรื่องตั้งดาบนะชัดเจนแต่ไม่ว่าจะเป็นเคสหนึ่งหรือเคสสองคุณก็ยังคงตั้งดาบอยู่ดีนะประมาณนี้เพราะฉะนั้น balance ชีวิตดีๆเถอะเอออะไรหนักนิดเบาหน่อยยอมกันได้ก็ยอมแล้วมันจะดีขึ้นเชื่อผม เรื่องทุกเรื่องทุกความสัมพันธ์ไม่มีอะไรราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้แย่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆเหตุการณ์แย่ๆยังมีสิ่งดีๆแล้วในเรื่องดีๆก็ยังมีสิ่งแย่ๆแอบแฝงอยู่ทุกอย่างมองให้ขาดอ่านให้ทะลุแล้วจะดีเองนะครับดูดวงต้องดูให้เกิดประโยชน์เอาไว้ประยุกต์ใช้เออไม่ใช่พทายดีแล้วเออประมาทดีใจเกินไปหรือคำทำนายไม่ถูกใจก็มาตำหนินักพยากรณ์มาตำหนิหมอดูว่าทายอะไรมาเนี่ยไม่ไม่เข้าท่าไม่ใช่นะเขาทายไปตามหน้าไพ่แต่ละศาสตร์มีครูบาอาจารย์มีตำราไพ่ทาโร่นี่ก็มีตำราเออแล้วค่อนข้างเป็นสากลด้วยเขาดูกันทั่วโลกนะครับผมไม่ได้พูดเองผมว่าไปตามหน้าไพ่ทายไปตามหัวข้ออ้าว่ากันไปหัวข้อแบบนี้ไพ่แบบนี้ออกมาควรจะทายว่าอะไรแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเออทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปบางท่านมาดูเป็นครั้งแรกหรือมาดูใหม่ๆอาจจะไม่เข้าใจสไตล์ผมว่าเฮ้ยทำไมไม่เหมือนคนอื่นทำไมพูดสั้นจังพูดน้อยจังเออใช้ไพ่ไม่กี่ใบผมก็เป็นสไตล์ผมแบบนี้นะชัดๆสั้นๆรู้เรื่องไม่ต้องใช้ไพ่เยอะเออถ้าท่านที่อยากดูไพ่เยอะๆหรือฟังพูดยาวๆครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงฟังเพลินจนหลับอันนั้นผมทำให้ไม่ได้นะขออนุญาตนะแนวผมก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับท่านที่มาใหม่เดี๋ยวก็ชิน <laughs> ท่านที่ดูประจำก็รู้ดีว่าผมเป็นแนวนี้นะครับโอเคนะก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองขอแค่เรา กลับมาทบทวนตัวเองว่าปัญหาที่มีมันเกิดจากอะไรเอออย่างน้อยๆเขาคิดกับคุณในแง่ดีคุณไม่ต้องกังวลว่าเขาจะคิดร้ายใดๆคนนี้เขาคิดดีกับคุณและคิดถึงคุณมากแต่จะเจอกันได้แค่ไหนจะคุยกันได้แค่ไหนราบรื่นแค่ไหนมันอยู่ที่เจอกันคนละครึ่งทางเออถ้าเขามาดีแต่คุณยังตั้งดาบมันก็ยากหน่อยประมาณนี้ทบทวนดูนะโอเคครับผมเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้หัวข้อ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณเออตอนนี้เลยนะคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นับเวลาตอนนี้เลยที่คุณดูคลิปนี้ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ ราชินีถ้วย Queen of Cups สุดยอด รู้ละ ราชาไม้เท้า King of Wands สิบไม้เท้า Ten of Wands โอ้ดีดีพลังงานดีกองนี้ Justice สบายใจได้โอ้ดีหกไม้เท้า Six of Wands คุณกองที่สามมาดูกันนะครับแต่ก็ต้องย้ำทุกครั้งนะว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะที่ต้องบอกทุกครั้งเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันเออผมเป็นคนใช้ไพ่น้อยแล้วไม่พูดยืดยาวเน้นตรงประเด็นเออท่านที่คาดหวังว่าผมจะต้องเปิดไพ่เป็น สามสิบ สี่สิบ เป็นใบเป็นร้อยใบพูดยาวเหยียดเป็นชั่วโมงท่านอาจจะผิดหวังได้ต้องขออภัยนะผมเป็นแนวนี้นะครับสั้นๆชัดเจนตรงประเด็นอ่ ถ้าหวังคำตอบยืดยาวผมไม่มีให้นะบอกไว้ก่อนนะประมาณนี้โอเคมาดูกันคุณกองที่สาม เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ เขาคิดกับคุณดีมาก คุณเหมือนเป็นเจ้าหญิงของเขาเลยเออแล้วโดยความราชินีถ้วยเนี่ย มีแนวโน้มที่บุคลิกของคุณจะเป็นคนที่อ่อนหวานนุ่มนวลอยู่แล้วสุภาพเรียบร้อย perfect อะถ้าคุณผู้ชายมาดูสามารถสลับฝั่งพลังงานเป็นตัวคุณได้เช่นกันไม่ต้องแยกชายหญิงเพราะนี่คือพลังงานรวมความราชินีถ้วยตีรวมๆไปว่าเป็นคนสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลได้เช่นกันคุณผู้ชายก็อ่อนโยนนุ่มนวลได้ไม่ผิดแปลกเออ เขาคิดกับคุณดีมากเขาเชิดชูยกย่องคุณไว้ในแบบขึ้นหิ้งเป็นเรียกว่าโอ้โหใครอย่ามาแตะคุณเชียวนะเออเขาพร้อมปกป้องคุณอะไรแบบนี้เขาเองก็เป็นคนที่มีโปรไฟล์ฐานะหน้าตาทางสังคมดีไม่แพ้คุณหรืออาจจะดีกว่าคุณด้วยซ้ำในบางท่านแต่ความเป็น king ความเป็น queen เนี่ยผมดูว่าพอๆกันอาจจะเด่นกันไปคนละอย่างดีกันไปคนละอย่างเออฝั่งเขาตอนนี้ชัดเจนว่าเขากำลังโดดเด่นในเรื่องการงานกำลังก้าวหน้าดีกำลังประสบความสำเร็จกำลังพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จ มีแนวโน้มที่เขาจะเป็นคนภาระเยอะแบกอะไรไว้เยอะการแบกนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะสิบไม้เท้าบางคนกลัวว่าเป็นภาระหนักหรือเปล่าแบกหนักหรือเปล่าโอเคถูกตามความหมายตามหน้าไพ่ตามตำรามันใช่เลยสิบไม้เท้าการแบกภาระการมีการแบกอันยิ่งใหญ่อะเออแบกทุกอย่างไว้บนไหล่ตัวเองแต่ถามว่าดีหรือไม่ดีมันต้องดูกรณีแวดล้อมดูเหตุการณ์จริงดูไพ่แวดล้อมดูดวงขณะนั้นหลายๆองค์ประกอบนะครับสิบไม้เท้าถ้าตีความในทางไม่ดีคือการมีภาระหนักภาระเยอะอะไรอะไรก็ฉันต้องแบกไว้คนเดียวแบบนี้แต่ถ้าตีความในทางที่ดีเพราะว่ามีราชาไม้เท้าประกบสิบไม้เท้านี่ตีความได้ว่าคนคนนี้การงานกำลังรุ่งเออภาระเยอะคืออะไรแปลว่างานดีไงงานชุกเออ มีอะไรให้ทำเยอะไปหมดงานหนักดีกว่าว่างงานนะเออและสิบไม้เท้าเนี่ยตีความว่าเป็นระดับผู้บริหารก็ได้อ่าเจ้าของกิจการก็ได้ เพราะอะไรเจ้าของกิจการก็ต้องแบกไงแบกบริษัทตัวเองไว้แบกค่าใช้จ่ายทุกอย่างแบกความเสี่ยงเออแบกเงินเดือนพนักงานอะไรแบบนี้นี่คือการแบกที่ดีก็ได้ เป็นเจ้าของกิจการได้ผู้บริหารระดับสูงได้อย่ามองว่าสิบไม้เท้าคือภาระเสมอไปเออเป็นการแบกเพื่อร่ำรวยก็ได้นะนี่ผมไม่ได้พูดเองผมบอกว่าไปตามตำราเลยนะครับประมาณนี้ถึงบอกเราไม่ต้องใช้ไพ่เยอะหรอกห้าใบสิบใบก็รู้เรื่องแล้ว แล้วแต่ว่าจะดูอะไร Pick a Card เนี่ยถ้าเปิดเยอะแล้วมันจะไปเรื่อยออกทะเลนี่บอกตรงๆนะเออถึงใช้แค่นี้ไง รู้เรื่องแล้ว justice อ่าเขาคิดยังไงกับคุณเขาคิดดีเขายกย่องคุณแล้วเขาเชื่อในเรื่องโชคชะตาเชื่อเรื่องความยุติธรรมในความสัมพันธ์เขาเชื่อว่าเขาทำดีกับคุณแล้วก็จะย่อมได้รับสิ่งดีๆเช่นกันเขาเชื่อว่าคุณเห็นคุณงามความดีของเขาเขาเชื่อว่าคุณเป็นคนที่เหมาะสมกับเขาและเขาเชื่อว่าคุณคือคู่ของเขาเออ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคบหากันอยู่ในฐานะอะไรก็แล้วแต่เพิ่งรู้จักกันเพิ่งจีบกันหรือกำลังจะตกลงเป็นแฟนกำลังจะขอเป็นแฟนแม้แต่เป็นแฟนกันอยู่แล้วอยู่ในขั้นตอนคบหาศึกษาดูใจหรือแม้แต่เตรียมแต่งงานแม้แต่เป็นคู่ครองกันแล้วก็เถอะขอให้มั่นใจเลยว่าเขายังคิดดีกับคุณอยู่เสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับคุณราชินีถ้วยไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายพลังงานราชินีถ้วยก็นี่คือความ ความที่เขายกย่องคุณน่ะเออคุณดูดีมากในสายตาเขา และเขาจะทำทุกอย่างเพื่อไปสู่ความสำเร็จเพื่อความสุขร่วมกันนี่ทายให้อย่างนี้เลยหกไม้เท้าออกมาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้คนคนนี้นอกจากหน้าที่การงานดีความรับผิดชอบดีมีอะไรให้ทำเยอะแยะแล้วยังคาดหวังถึงความสำเร็จในอนาคตได้ด้วย ความสำเร็จของเขาก็เหมือนความสำเร็จของคุณเพราะเขาจะคอยดูแลคุณคอยปกป้องคุณดังกล่าวยกย่องปกป้องคุณไม่ให้ใครมากล้ำกลายทำอันตรายคุณได้เออคนคนนี้ดีมากเรียกว่าแรงกายแรงใจดีเยี่ยมพลังงานกองนี้ดีมากๆนะครับถ้าคุณที่มาเลือกกองนี้บอกว่าไม่เห็นจะดีเลยตอนนี้ชีวิตและนั่นแปลว่าพลังงานอาจจะไม่ตรงลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ แต่ก็อยากให้เปิดใจรับฟังรับชมไว้ก่อนเป็นข้อมูลเพราะบางทีพลังงานวันนี้ไพ่ออกมาแบบนี้เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นนะแต่มันอาจจะเกิดขึ้นเดือนหน้าหรืออีกสามเดือนข้างหน้าชีวิตอาจจะพลิกผันดีขึ้นเป็นแบบนี้ก็ได้บางท่านก็ใจร้อนขออนุญาตเล่านะครับไม่ได้ว่านะ ดูดวงตอนบ่ายทำนายไปอย่างนี้ ตกค่ำส่งข้อความมาต่อว่าบอกไม่เห็นตรงเลยยังไม่เห็นเกิดขึ้นเลย ดูดวงตอนบ่ายตอนค่ำมันยังไม่เกิดก็มาต่อว่ากันแหมใจร้อน แล้วเคสทำนองเนี่ยบางทีนะกว่าจะเกิดขึ้นอ่ะวันรุ่งขึ้นสัปดาห์ถัดไปหรือเดือนหน้า การดูดวงต้องดูให้เกิดประโยชน์ใช้เป็นแนวทางชีวิตเออคำทำนายผมผมทำนายไปตามหน้าไพ่ตามตำราทาโร่ไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้เออแต่ใช้เป็นแนวทางได้นี่ดูดวงดูให้เกิดประโยชน์ผมย้ำเสมอนะครับไม่ใช่ว่าทำนายตอนนี้ปุ๊บมันจะต้องเกิดขึ้นปั๊บไม่ใช่เออแต่มันคือสิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นเพื่อให้คุณได้เตรียมตัวเตรียมใจรับไงถ้าอันไหนคำทำนายไม่ดีก็อย่าไปจิตตกอย่าไปกลัวตั้งรับเตรียมหาวิธีแก้ไขถ้าคำทำนายดีก็อย่าไปลันลาเกินเหตุเอออย่าประมาทดวงดีแล้วต้องรีบตักตวงต้องรีบทำความดีแบบนี้นี่คือการดูดวงให้เกิดประโยชน์นะครับนะทำความเข้าใจกันเออไม่ว่าจะดูดวงรวมหรือดูส่วนตัวก็แล้วแต่เราว่ากันไปตามตำราบางทีมันไม่ทันใจคุณผมรู้บางท่านมาถามว่าจะได้งานเร็วๆนี้ไหมตามดวงมันว่าได้แต่บางทีมันอาจจะเดือนหน้าอย่างเงี้ยแต่คุณอยากได้พรุ่งนี้มันไม่ได้ไงเออตามดวงได้แต่คุณอาจจะต้องรอสักหน่อยแบบนี้นะครับให้เป็นเกร็ดความรู้ไว้สำหรับท่านที่ชอบดูดวงบางทีคำทำนายเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับนะมันต้องใช้เวลามากบ้างน้อยบ้างขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีที่ทำมาด้วยแล้วก็บุญปัจจุบันการกระทำด้วยบางท่านดวงดีมากทายไปมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนแต่ขออนุญาตดวงดีแล้วไปคบคนพาลไปทำสิ่งผิดๆชีวิตก็ลงเหวสิครับท่านถูกไหมครับเออดวงดีแล้วประมาทไปทำเรื่องไม่ดีมันก็แย่เลยอย่างนั้นถูกไหมล่ะเออเพราะฉะนั้นนะ ดูดวงเพื่อให้รู้ทันเหตุการณ์เป็นแนวทางชีวิตเออ เหมือนเป็นแผนที่ชีวิตเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้คุณจะเดินตามไหมเรื่องของคุณเออถ้าคุณบอกว่าดวงมาอย่างนี้แต่คุณจะลองฝืนไปอีกทางนึงแล้วแต่นะครับเออประมาณนี้ต้องให้เกร็ดความรู้เพิ่มกันนิดหนึ่งเพราะบางท่านคาดหวังมากเกินไปคาดหวังว่า ดูปุ๊บจะต้องเกิดปั๊บตามคำพยากรณ์ตามคำทำนายไม่ใช่ผมไม่ใช่ผู้วิเศษนักพยากรณ์ไม่ใช่ผู้วิเศษเราว่ากันไปตามตำราเออทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะครับประมาณนี้นะกับคุณกองนี้ก็เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้บอกเลยว่าคิดดีคิดดีมากและเขากำลังเติบโตมากด้วยกองนี้ดีที่สุดผมสปอยให้ถ้าใครจะแอบไปดูกองอื่นด้วยก็ไม่ว่ากันดูได้เช่นกันยังไงก็แล้วแต่ขอให้รับไว้เป็นแนวทางพอคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตท่านได้ดังกล่าวนะครับดูเป็นแนวทางดูเพลินๆก็ได้เออประมาณนี้แล้วชีวิตจะมีความสุขนะครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ